เห็นแล้ว นี่นะคะ กบที่เราได้มาจากตลาดสนามหลวง2นะคะ ตัวละกี่บาทนะลูก
ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาทนะคะ พ่อซื้อมาประมาณ100ตัวนะคะ ทุกคน ตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสียงดังนิดนึงนะคะบ้านยายดาวเขาทำงานค่ะ
โอ้โห ไหนว่าตัวขาวๆเนี่ยค่ะ
ดูซิ
จะกระโดดหาทุกคน
ออกอีกหน่อยลูก เปิดถุงอีกหน่อยลูก ไม่เห็นไม่เห็น เปิดถุงม้วนทางนี้ดีๆหน่อย
นี่นะคะ นี่ ตัวนี้จะออกแล้ว
ตัวละ2 บาทนะคะ ทุกคนตัวใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ100ตัวนะคะ200 บาท ใครจะซื้อไปเลี้ยงก็ไปซื้อได้นะคะ ตลาดสนามหลวง2จ้า กลัวอยากจับอีกแล้วอ่ะ จับได้ไหม
นี่
ตัวใหญ่นะคะเนี่ย เท่านิ้วโป้งเลยทุกคน
ตัวนี้อ้วนอ้วน
2 บาท 2 บาทจ้า2 บาท
น้ำมันเน่าขึ้นตัวนี้ตาย
ขอหน่อยก่อน ออกแล้ว
เอามากระโดดแล้วลูกแค่นี้แหละค่ะ นี่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเจอกับยายดาวเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ยายดาวจะพามาเปลี่ยนน้ำกบที่ยายดาวเลี้ยงไว้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ กบนะคะเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำกันเนาะ มันตายบ่อยมากเลยตั้งแต่ยายดาวเลี้ยงมาตายทุกวันนะคะ เหลือนี่ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ยายดาวก็จะเปลี่ยนน้ำมาเนาะนี่อาทิตย์ที่3แล้วค่ะทุกคน ใครมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ยายดาวก็จะมาล้างเปลี่ยนน้ำมันนะคะ น้ำใส่นิดนึงค่ะ ใส่แค่นี้ ทดลองเลี้ยงค่ะ เผื่อกลับไปอยู่บ้านนอกเราจะได้เลี้ยงได้เนาะ นี่นะคะ เราก็จะปล่อยน้ำออกเนาะ ล้างบ่อกันค่ะ ล้างทุกวันนะคะ เปลี่ยนล้างทุกวันยังตายเลยเนาะเพื่อนๆ สาดบึ้มสาดบึ้มเลยนะคะ น้ำกำลังเริ่มไหลออกไปนะคะนุ่น เทลงไปแล้ว กล้องขึ้นม้วนสิเนาะ สีแปลกๆนะคะ
เจ้ากับ ปรับสีนี่ปรับแสงนี่ มันไม่สะอาดมัน
เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะเนี่ย แต่ดอนบอกต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ แผนกตักนะคะ แผนกทดลองเลี้ยงนะคะ <laughs> สองตายายนะทดลองเลี้ยง ตายบ่อยมากนะคะ หลังจากที่ใช้ด่างทับทิมนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ตายแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ
เข้ามา
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ตักน้ำออกเกือบหมดแล้วจ้า ดูตัวกบนะคะ ใช้ด่างทับทิมถุงละ10 กว่าบาทที่เขาใช้ล้างผักผลไม้นะคะ ทุกคนไม่ตายแล้วค่ะ หรือใครมีวิธีดีๆก็แนะนำมานะคะ เนี่ยค่ะ กบยายดาวทดลองเลี้ยงนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปล่อยน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ให้กบได้กินอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดน้ำฝั่งโน้นแล้วจ้า ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำกันไปค่ะ100 ตัวนะคะ เหลือประมาณ ถึงครึ่งไหมพ่อ กว่าจะเอาด่างทับทิมมาล้างก็ตายเกือบจะหมดแล้วนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง หาตัวใหญ่สุดนะคะ <laughs> ดู เอียงมาทางนี้บ้างดิพ่อ มองไม่เห็นตัวกบเลย ก็ใหญ่พอประมาณนะคะ 3 อาทิตย์นะคะ จับนิ่งๆนะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำไป1 ถังเล็กๆนะคะ แล้วก็ให้อาหารนะคะ แบบนี้ค่ะ กระโดดกินกันใหญ่เลยนะคะ แหนเขียวๆเขาก็กินนะคะ มันเป็นแหนที่อยู่ตามคลองน้ำอะค่ะ อันเขียวๆอะค่ะ เดี๋ยวเอาลงเขาก็กินนะเนี่ย เดี๋ยวตาดอนจะลองเอาให้เขากินดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปแล้วนะคะแหน เขาก็กินนะคะเพื่อนๆ เอามาจากคลองเล็กๆอะค่ะ ตักมาใส่ถังไว้เดี๋ยวเขาก็แพร่เองเนาะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ นี่นะคะ เปลี่ยนน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ยายดาวก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวด้วยนะ มีวิธีแบบไหนที่ไม่ให้มันตายก็แนะนำกันเข้ามานะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ